วันนี้นะครับเราจะมาคุยกับผู้สาวแล้วก็จะมาปั่นคนในโซนฟรีสไตล์นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอคนในรูปแบบไหนบ้างนะครับก่อนไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพี่ด้วยนะครับทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ Let's go ฮัลโหลครับผู้สาวครับ ผู้สาวครับไม่มีใครคุยกับผมเลยครับผู้สาว
ไม่เจอ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
สวัสดีครับมีอะไรครับ
อันผมอยากสิถามว่าฟังภาษาอีสานได้ไหมครับ
ก็ได้อยู่แต่ไม่เข้าใจ <laughs> ทำไมอ่ะ
เออ ผมผมอยากจะถามว่าแต่งตัวอย่างนี้นี่พอจะ taste นี้ได้ไหมครับ
ฮะความหมายแปลไม่เข้าใจความหมายอ่ะ
ก็คือแบบว่า
เขาพูด
คือแบบว่าแต่งตัวแบบนี้พอจะมัดใจสาวๆได้ไหมครับ
โอ้ได้ครับ
โอ้ยจริงเหรอ
จริง
อันนี้อันนี้ถือว่า taste ดีไหม
อืมอืม
จริงปะ
จริงครับ
นึกนึกว่านึกว่าผู้สาวจะบอกเราว่า taste เราไม่ดีซะแล้วอ่ะ
ก็มัน มันก็ไม่เห็นเป็นไรอ่ะมันจะแต่งยังไงมันก็ มันก็ไม่เกี่ยวว่าเกี่ยวนี่เออมันคือมันเข้าใจกันนะถูกปะ
อ๋อ
มันจะจนหรือจะ
แต่งโตวบ่ทันสมัย
มันจะมีหรือไม่มีมันก็ควรไหม เรา ไม่เกี่ยว
เจ้าบอกเจ้าเข้าบ่ถึง รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา
เรียกเรามีเรียกครับด้วย
ดูดีก็ได้ส่ำนี้มันบ่เทศดงเทศดีดอกว่า ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา คันย่างใกล้เดียวคนสิซาว่าเจ้าตา บ่ถึง ผู้สาวครับ น้องน้องครับ น้องครับน้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็แค่ไม่สมหวังความรักอะทำไมอะ
อุ๊ยจริงป่ะ
บักคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็น ไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาเส้นเหล้า บักคนสัว
โอ้ย มาเวนี้เลย อยากอยากให้พี่ปอบยังไงดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังไหม
หรือว่า
โอเคไหม
มันยิ่งร้อง
เอ้ยร้องเพลงปลอบใจร้องเพลงปลอบใจ
มัน มัน มันไม่โคตรเจ็บเลยอ่ะมันไม่ไหวอ่ะ <sighs> เจ็บ
แป๊บหนึ่งนะเว้ยทุกคนคืองี้เว้ย คือผมจะจะร้องเพลงปลอบใจน้องคนนี้เขายังไงดีวะ คือน้องเขาเศร้านะครับแล้วก็ร้องไห้อยู่นะครับในตอนนี้นะ คือ เป็นผมเนี่ยผมก็อยากจะจะปลอบน้องเขาอะนะ มัน ทิ่มเฮาไป ก็สร้างหัวมัน หาไม่สั่นอายว่า อายอะ ผู้สาวกูไปไหนวะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาขายแกงกันนะฮะในวันนี้นะครับ เอาละมา ตอนนี้ก็จะมีอ่าน่าจะเป็น น่าจะเป็น popcorn นะครับ popcorn แล้วก็มีกระทะด้วยนะฮะ แล้วก็มีที่กดน้ำนะครับน่าจะเป็นน้ำแดงน้ำเขียว น้ำเหลืองนี่คืออะไรวะ เฮ้ยมันมีน้ำสีเหลืองด้วยเหรอวะทุกคน เนี่ยมันมีมันมีสีเหลืองนะครับ มีมีน้ำแดงแหละน้ำแดงน่าจะกินได้แหละแล้วก็น้ำเขียวนะครับ อันนี้ก็เราก็กำลังจะทำซุปหน่อไม้นะน่าน่าจะเป็นแบบว่า อ่ะแกงแกงหน่อไม้อะ แล้วกำลังแกงอยู่ ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าเลยนะครับโอ้โหไม่รู้ลูกค้าไปไหนนะทุกคน อะไรเนี่ย popcorn อ๋อไปร้าน popcorn แต่มึงมีกระทะเออดีว่ะ ดีนะ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขาย popcorn ดูนะทุกคนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าจะมีคนมาซื้อ popcorn แล้วเปล่าเดี๋ยวเราจะร้องเพลงระหว่างรอนะ สวัสดีครับลูกค้าเอาเอาลูกค้าผมหนีแล้วเอาเอาอะไรดีครับเอาอะไรดีครับ เอา popcorn ใช่ไหมเดี๋ยวรอรอพี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้มยำก่อนเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้มยำเดี๋ยวพี่ทอดให้แป๊บนึง เอ้ยทอด เดี๋ยวนะ popcorn มันต้องอันนี้ป่าวะ เออ น้องน้องเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่กำลังทำให้อยู่น้องใจเย็นใจเย็นนะอ่าเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้ น้องเอาน้ำด้วยไหมน้องมีมีมีน้ำแดงนะครับน้ำแดงแล้วน้ำเขียวเอาน้ำด้วยไหมฮะ เอาน้ำใช่ไหมโอเคโอเคเอามาจ่ายเงินมาโอเคเสร็จแล้วไป โอเคไปเจอเออเจอกันเจอกันไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอ้ยน้องจะรอต่อคิวต้องไปฝั่งนู้นน้อง เออเออน้องน้องใส่แว่นอ่ะ น้องคนข้างหลังพี่เนี่ยต้องไปฝั่งนู้นถ้าถ้าน้องจะซื้อนะเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึง น้อง ฮะ เสร็จแล้วครับคุณคุณคุณผู้ชายเสื้อเหลืองเสร็จแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยครับพร้อมกินฮะ คือเดี๋ยวนี้นี่ Free Fire เขาเหมือนนี่แล้วนะ จี ที เอ แล้วนะคือเปิดไมค์คุยกันได้นะผมก็งงเหมือนกันนะ มาทำอะไรกันเนี่ยห้อง โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาปิดจบกันตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะพอละนะฮะ ก็มันจะมีถ้วยรางวัลตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราปิดจบกันตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเจอหลายประเภทเหมือนกันนะเจอทั้งคนเศร้าคน คนตลกบ้างอ่ะเรียกเราแบบเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้บ้างแต่เราก็ไม่ถือสานะเพราะว่าก็ก็รู้สึกว่า ได้คุยนะครับเออโอเคใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะไปทำอะไรกันต่อนะครับวันนี้ก็ถือว่าเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ